ทำยังไงบ้างครับ
อืม
ครับ
นี่แหละลูกมัน
เออนั่นค่อยๆบีให้มัน บีกว่ามันบีกว่ามัน
อ้าวลูก ลูกมันสองตัวคือกันเลยเหรอ หน้าตาคือกันเลย
เป็นลูกงามเลยว่ะขน ขนคือกันเลย มันมีลูกก่อนมันเป็น
ทำไมสองตัวมันกิน
บ่มันบ่สมบูรณ์จริงๆเขาบ่มักแบบ
ทีละคำทีละคำแม่มันเอา
แบนมันหน่อยบ่
บ่รู้เรื่องมันพอทั้งลูก
ก็เย็บไปดีกว่าแล้วอันนี้เนาะ
เอ้าบอกหน่อยไม่ใส่สองตัวน่ะ
อะไรนะตัว
เปิดมันมาจ้ะ
มาพันธุ์ดีเพิ่นเลยน่ะ
ตัวนี้เขาไม่
งามเลยสองตัว
ไม่ดูแลเขาดูแลแต่ลูกมัน มันสิเป็นดาวมันสิเป็นดาวปั๊มน้ำมัน
โอ้ย บอลุงกับพี่น้องบอลุงกับ รู้
ใช่ตัวนี้ตัวนี้มันจะไม่มาวุ่นวาย
มันเป็น เป็นเฮ็ดล้อเนี่ยแหมข้างหลังอ่ะเป็นล้อเนี่ย
น้อง
เออมีวิวแชร์อยู่
เออกินนะ
วีลแชร์
เออ
มา
เอาสองตัวนั่นบ่มาซ้
มันมีเจ้าของอ่ะ
โอ้ยมันเป็นไงก็ได้
บ่มีหิวรุ่นน่ะ
มันมีสี่ขาเป็นเรียกของ
ให้ตัวนี้ล่ะกินให้ตัวนี้กินหลาย
อันนั้นเขามีเจ้าของไงเขา
มาเจ้าของปั๊ม
น่าจะ
ำกะยะเลื่อนไปให้มันผ่านตามในตีแล้วหรือตนมันเอานมให้มันใกล้
มันอย่าให้มันเสียน้อย ให้มันทีละน้อยๆนั่นแหละเดี๋ยวมันไม่เคี้ยวมันจะสำลักตาย
โอ้ยมันก็ยำเนี่ยยำ
มันหิวเนาะมันหิว
ใช่เราต้องเป็นคนให้มันทีละน้อยเอง
เนี่ย มันสิค้าคอ
น่ะเห็นไหมมันไม่เคี้ยวเลย
ๆยำป้อนมันทีล่ะ
ให้มันมองหน้าก่อนแสดงว่ามันกินหมด
มันสิติดคอยำป้อนมัน มันก็สิว่าแหละบ่กิน
แม่
<laughs>
โอ้แต่เขามกตะกี้ก็กินดอกเตี้ย
ๆอยู่แถวๆเมือง
บางตัวก็ไม่มีข้างหลังเลย
กินแล้วละ
เนี่ยถ้าเป็นมาแบบนี้มันมีมีวีลแชร์เนี่ยที่เป็นล้อ
แต่ว่า
ก็รู้มากล้วยมันกินนะ
ยามมันยางมันเอาเอาขาหน้าคำยางสองขา กระโยกโตมันขึ้น
มันเบิ่งมันก็ยังสู้ชีวิตเนาะคนนั่นเต็มสามสิบสองอยู่คือยอมแพ้ว่ะ ฮะ
โอ้คนนี้ก็หายใจบ่บัวยิ่งหนาเดียวไป
โอ้ย เอา อั่น อิหยังเชือกฟางไปมัดแขนมันไว้
เนี่ย
มันก็บ่กิน มันกินแต่ใส่กวาง
คุ้มกินแล้ว
โอ้ยฉลาด คำสุดท้ายเลย
มันว่ากินเปียงมันยันง่วน
พอไม่เห็นหน้าพ่อหนุ่มมัน
เออ
หักเลย
ฮะตัวไหน
เห็นหน้าพ่อหนุ่มมันหักออกเลย
ไปหาได้อุ้งอิงไป เพื่ออุ้งอิงเหรอ
แล้ว
บอกน้อง
ไม่กิน ไม่กินแล้วนั้นวะ
ครับ สวัสดีเนาะครับผมก็ช่อง บ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ คุณเห็นอะไร ในสองคลิปนี้บ้างนะครับผมเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลาน้อย เห็นอีหยังแหน่ในสองคลิปนี้พี่น้อง ส่วนตัวบ่าวอีสานเองเนาะพี่น้อง เห็นถึงจิตใจของเด็กคนหนึ่งพี่น้อง เห็นถึงความเมตตาของเด็กคนหนึ่งโดยการสนับสนุน จากคนในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือแม่หน่อยพ่อเอกเนาะครับผมเนาะ จะสนับสนุนอีหล่าตลอดพี่น้อง ในการให้ทานในการ ทำความดีเนาะ อีหล่าน้อยเฮาผมบอกกันเลย หน้าคลิปเป็นยังไงหลังคลิปเป็นอย่างนั้น บ่าวอีสานเคยสัมผัสมากับโตเนาะครับผมเนาะซึ่ง บางเที่ยอีหล่าไปซอยเนาะครับผมเนาะบุคคลหน้าเซเว่น บางครั้งพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ถ่ายเราก็ไม่ได้ถ่ายออกมาเนาะครับผมเนาะบ่ได้ถ่ายเป็นคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งพ่อเอกก็บ่ได้ถ่ายเป็นคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งแต่น้องช่วยด้วยความเต็มใจเนาะอ้าว อาจจะมีบางเคสที่สามารถถ่ายได้บางเคสสามารถบ่สามารถที่จะถ่ายได้เนาะครับผมเนาะแต่ หน้ากล้องเป็นยังไง หลังกล้องอีหล่าน้อยเราเป็นแบบนี้ดีพี่น้อง จิตใจอีหล่าน้อยเราเนาะครับผม ผมบอกได้เลยว่าดีแรง อีหล่าจะเป็นคนแรกแรกพี่น้อง คนแรกเลยล่ะในกลุ่มที่พอเห็นแล้วอีหล่าจะบ่ปล่อยผ่าน อีหล่าจะบอกว่า อยากไปช่วย เห็นเพิ่นนั่งอยู่หม้องนั้นอยากซื้ออันนี้ไปให้เพิ่น เห็นเพิ่นนั่งอยู่หม้องนี้อยาก อ่า ซื้อของไปให้เพิ่นกิน อีหล่าน้อยจะเป็นคนแบบนี้อยู่ตลอดเนาะครับผมเนาะ ซึ่งบ่ว่าจะเป็นหมาแมวเนาะพี่น้องหน้าเซเว่น อ่า ที่มีความน่าสงสาร เราจะเห็นภาพเป็นประจำพี่น้องแมวท้องเนาะครับผมเนาะ อ่า หมา อ่า หน้าเซเว่นจั่งซี้ อีหล่าจะซื้อของมาให้กินอยู่หน้าเซเว่นอยู่ตลอดเนาะครับผมเนาะ ซึ่งต้องบอกว่ามีการสนับสนุนจากทางแม่หน่อยจากทางพ่อเอกด้วยนะครับผมเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นการสอนลูกที่ดีมากเนาะพี่น้อง อันนี้ขอชื่นชมเลย แล้วในคลิปนี้นะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนมองเห็นหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งภาพล้านความหมาย สองภาพล้านความหมายเนาะครับผมเนาะ ซึ่งอยู่ในตัวอีหล่าน้อยเรา ซึ่งบรรยายด้วยภาพเนาะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานนำมาให้ชม พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดมีความรู้สึกว่ายังไง สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเนาะครับผมเนาะ ส่วนบ่าวอีสานเองบรรยายออกมาบ่หมดบ่หมดดอกพี่น้องถึงความรู้สึกเนาะครับผมเนาะ เรารู้ดีว่าเด็กคนนี้มีจิตใจที่ดีมาก เรารู้ดีว่าครอบครัวของอีหล่าเนาะครับเนาะพี่น้อง เป็นคนที่จิตใจดีเนาะครับผมเนาะ อ่า ชอบช่วยเหลือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากพี่น้อง อีหล่าน้อยเราจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ถ้าน้องเห็น คือผมว่าอีหล่าจะเห็นเป็นคนแรกอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องแบบนี้ ครับผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม